สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีแฟนคลับ เอฟ ซี ทุกทุกท่านนะครับ วันนี้มีรถกระบะแคปอีกหนึ่งคัน เลขไมล์หนึ่งหมื่นโลนะครับ คันนี้ Isuzu Tfr Spacecab SL สองจุดห้า ปี เก้าสอง นะครับ เกียร์ธรรมดานะครับ ดูภายนอกกระจังหน้า คันนี้ดูทรงดุดันอยู่แล้วครับ โลโก้ Isuzu ครับ ขนาดใหญ่ มีไฟหน้า ไฟหน้าจะเป็นแบบนี้เลย กันชนหน้า ดูหลา มีไฟข้างล่างด้วยนะครับ น็อตตรงนี้ไม่มีขยับเลยนะครับผม ล้ออลอย ลายมัน กูทนมาเลยครับผม นี้มีแผ่นกันโคลนให้ด้วยนะครับนี่ ส่วนคำว่า Isuzu Tfr กระจกมองข้าง จะเป็นสีดำเงา ตัดกับดำด้านนะครับนี่ มือจับประตูจะเป็นโครเมียม อักษรคำว่า Space Cab Power Steering ครับผม ฝาถังน้ำมันจะเป็น สี ตัวตัวกับตัวรถเลย มีลูกกุญแจให้ด้วย ล้อหลังเช่นเดียวกันนะครับ มีแผ่นกันโคลนให้เหมือนกันนะครับ อักษรคำว่า Direct Injection บี อาร์ ซี ครับ ไฟท้ายจะเป็นขอบโครเมียมนะครับ เป็นขอบโครเมียมวันนี้อากาศร้อนมาก ดูด้านท้ายครับ ด้านท้ายจะเป็นสีเดียวกันกับตัวรถ มือเปิดฝากระบะท้ายจะเป็นแบบนี้เลย ด้านท้ายอักษรคำว่า Isuzu ครับ มาดูดูชัดสีครับ ว่าดีหรือเปล่า อู้ดีมากทุกคน แม็กไลเนอร์แท้เดิมๆโรงงานนะครับ แท้เดิมๆครับ น็อตไม่มีขยับเช่นเดียวกันนะ มีหูเกี่ยวให้ด้วย มีหูเกี่ยวให้ด้วย สำหรับคนที่ ใช้รถกระบะเนี่ยมีมีการบรรทุกให้ด้วยครับ นี่นี่สติกเกอร์ บี อาร์ ซี เช่นเดียวกันนะครับ ที่จะเป็น ออปชั่นภายนอกนะครับ รถสีเดิมๆแล้วนี่มีขยับนะครับ เดี๋ยวพามาดูภายในห้องโดยสารครับ โอเค แผงประตูด้านข้างจะเป็นแบบนี้เลย มีตรงนี้พวงมาลัย power นะครับ มีไฟเลี้ยว มีไฟฉุกเฉิน แอร์สี่ช่องเหมือนกันนะ เบาะหนังที่นั่งอยู่ครับ อันนี้เกียร์ manual นี่จะเป็นวางยี่ห้อกดน้ำมี มี มีที่เก็บของตรงนี้ด้วย มี เก็บคันนี้เราไปตรงนี้ด้วย มีลำโพงให้ด้วย มี วิทยุ มีที่ปรับแอร์ให้ด้วย มีช่องเก็บเอกเอกสารตรงนู้นด้วย มีช่องวางของตรงนี้ด้วย เบรกมือจะเป็นแบบนี้เลย นี่แบบนี้ ก็เป็นประมาณนี้เนาะ เดี๋ยวพาไปดูห้องเครื่อง ดูห้องเครื่องครับ มาดูห้องเครื่องยนต์ครับ มาดูห้องเครื่องครับ คลัตช์เบรกแล้วก็คันเร่งอยู่ตรงนู้นด้วย นี่มีมา มาดูห้องเครื่องครับ ดูห้องเครื่องครับ วันนี้อากาศร้อนมาก เดี๋ยว เดี๋ยวไป ขออนุญาตจะแป๊บนึงครับ อันนี้เป็น เครื่องยนต์ สองพันห้าร้อย ซีซี นะครับ นี่นะครับ เป็นคราบน้ำมันเครื่องถ้ามีคราบน้ำมันเครื่องอยู่ตรงนี้เนี่ยมันมันจะเป็น เป็นขาบเป็นคราบมาเลยครับ แบตเตอรี่เปลี่ยนให้ใหม่แล้วนะครับนี่ มีหม้อน้ำตรงนี้ด้วยนะครับมีมีหม้อน้ำตรงนี้ให้ด้วย สติ๊กเกอร์มอกอยู่ครบนะครับ นี่ เห็นไหมครับ สติ๊กเกอร์ตรงนี้อยู่ครบครับเดี๋ยวพามา เออมีตรงนี้ด้วยน็อตน็อตฝาโปร่งไม่มีขยับนะครับ มีตรงนี้ให้ด้วยนี่ มีหม้อน้ำให้ด้วย สติ๊กเกอร์อะไรอยู่ครบเดี๋ยวพามาสตาร์ทฟังเสียงเครื่องกันแล้วก็มาสรุปราคาเนาะ ไป กุญแจเป็นรีโมทนะครับ เซ็นทรัลล็อก กุญแจเป็นแบบนี้เลยครับ มา เดี๋ยวไปหนึ่ง มาสตาร์ทฟังเสียงเครื่อง ครับผมสตาร์ทติดครั้งเดียวนะครับ สตาร์ทติดแล้วมาฟังเสียงฟังเสียงเครื่องครับ นี่นะครับ ไม่มีควันไม่มีไอครับ มาสรุปราคากับอีซูซุครับ รุ่นนี้ราคา สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทผมรถยนต์มือสองรถทางนี้ต้องขอลาไปก่อนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วย คลิปนี้ขอบคุณที่ติดตามรับชมด้วยนะครับ คลิปนี้ขอลาไปแล้วครับสวัสดีครับผม